สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนสามส่วนนะคะ ปลายแขนระบายเป็นคุณนายแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แขนคุณนายนะคะ แขนระบายระบายสวยๆแบบนี้จ้ะมีไซส์นะคะสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปดนะคะ ตัวนี้ห้าสิบแล้วก็ห้าสิบสองค่ะ ราคาตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีกะปิค่ะ แบบนี้นะคะ มาพร้อมผ้าถุงป้ายค่ะ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ ป้ายซ้ายป้ายขวาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละหนึ่ง อ่า สองพันสามร้อย บาทได้ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงเรียบร้อยเลยนะคะ ซื้อแต่เสื้ออย่างเดียวก็ได้นะคะ เสื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดนี้ สองพันสามร้อย บาท เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอกลมแขนระบายคุณนายนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีกะปิค่ะ เดี๋ยวแม่ค้ารีวิวส่งให้ดูทุกสีด้านหลังคลิปเลยนะคะ